สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชรีจีระดิลกนะคะ ปัจจุบันเป็นประธานกลุ่มรับงานไปทำที่บ้านพึ่งงานนะคะของจัดหางานค่ะ คือกลุ่มเนี้ยค่ะก่อตั้งตั้งแต่ปี 2538 30 กว่าปีได้แล้วนะคะ งานจักสานกระจูดเนี่ยเป็นภูมิปัญญาที่อยู่ในท้องถิ่นเนื่องจากว่าเรามีทุ่งกระจูดอยู่ในพื้นที่ ถ้าเราเอาพวกเส้นใยจักสานกระจูดเนี่ยมาสานทำเป็นกระเป๋าทำเป็นของใช้ที่มันหลากหลายขึ้น มันจะสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนได้เยอะขึ้น ถ้าจะทำพวกงานตัดเย็บที่ต้องใช้จากอุตสาหกรรม เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็มีทีมอาจารย์เข้ามาสอน ก็มีพัฒนาการด้านผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพิ่มขึ้น มีฐานลูกค้าที่กว้างมากขึ้น ปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ประมาณ 45 คน ทีนี้พอได้สานตัวดิบมาเรียบร้อยแล้ว คนที่จะเอาไปทำสีก็จะเอาไปทำสีตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าอยากได้ pattern บุผ้าไม่บุผ้าก็จะส่งต่อไปงานการบุผ้า การใส่หู เพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกที่กลุ่ม หรือว่าบางคนไม่ได้เป็นสมาชิกแต่เป็นแรงงานในชุมชน ก็จะเขาเรียกว่ามีการทั้งทำงานที่กลุ่ม แล้วก็รับงานไปทำที่บ้านด้วยค่ะ ก็จะแบ่งงานกันทำตามความถนัด คนไหนที่สามารถเย็บจักรอุตสาหกรรมได้ก็จะทำงานพวกเย็บจักรพวกนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกงานตัดเย็บนะคะ ก็คือการเพิ่มมูลค่าจากเสื่อกระจูด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกงานกระบุง ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะ การตลาดเนี่ยเรามีการจำหน่ายทั้งด้านออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เลยนะคะ ออฟไลน์ก็คือจำหน่ายที่กลุ่มที่ศูนย์เลย เวลามีคนมาดูมาเยี่ยมชมมาศึกษาดูงาน หรือว่าตั้งใจมาซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นงานกระจูดเลยก็จะมาที่นี่ แล้วก็จะมีร้านขายของฝากในตัวเมืองบ้าง หรือว่าจะมีตัวแทนจำหน่ายที่รับไปขายบ้าง หรือว่าเวลาเราไปออกบูธกับหน่วยงานราชการค่ะ ออนไลน์นี่ก็จะขายผ่านทางเพจของกลุ่มก็คือเพจจักสานกระจูดบ้านห้วยลึก แล้วก็ผ่านทางเว็บไซต์ www.krajut.com นะคะจำหน่ายผ่านทางแพลตฟอร์ม Shopee Lazada กลุ่มลูกค้าที่กลุ่มส่งเนี่ยมันก็จะมีถ้าแยกเป็นประเภทลูกค้าก็จะเป็นขายส่งกับขายปลีกค่ะ ขายปลีกก็จะซื้อคนหนึ่งไม่เกิน 3 ชิ้น แต่ถ้าซื้อแบบราคาส่งหรือปริมาณเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เอาไปขายออนไลน์ เอาไปขายตามแหล่งท่องเที่ยว เป็น ธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร หน่วยงานราชการ หรือว่าบริษัทผลิตภัณฑ์เนี่ยที่นี่ค่อนข้างทำหลากหลาย เพื่อตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภค ระเบียบของกลุ่มที่สมาชิกจะเข้ามาเป็นสมาชิกอะค่ะ ต้องถือหุ้นอย่างน้อยคนละ1หุ้น หุ้นละ100 บาท จะต้องเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ฝึกให้สมาชิกเป็นการออมอะค่ะ จะมีผลกับเวลาที่สมาชิกเดือดร้อน และต้องการสวัสดิการเงินกู้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีเงินฝากของตัวเองอยู่ ก็สามารถกู้เงินโดยใช้เงินฝากของตัวเองค้ำประกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเงินฝากของตัวเองน้อยอะค่ะ ก็ อาจจะใช้ให้เพื่อนร่วมสมาชิกเป็นผู้ค้ำประกันอีก2ท่านก็ได้ค่ะมีทุนการศึกษาหรือเพื่อสวัสดิการให้สมาชิกถ้าเกิดใครไม่สบายใครเสียชีวิตก็จะมีเงินฌาปนกิจให้ด้วยความที่เราเป็นงานภูมิปัญญามันจะมีการลงทุ่งไปเอากระจูดให้สมาชิกเนี่ย save ตัวเองบอกตัวเองก็คือใส่รองเท้าบูทเพราะว่าในทุ่งกระจูดมันจะมีน้ำขังใช่ไหมคะใส่ถุงมือเวลาถอนกระจูดเพราะว่ากระจูดเนี่ยมันจะคมมันจะสามารถบาดมือได้ค่ะเวลาตากหรือเขาเรียกว่าอะไรนะคะรีดแบนเส้นก็จะต้องมีหน้ากากกันฝุ่นส่วนที่ต้องใช้กาวก็จะต้องมีการปิดแมสแล้วก็ทำในอาคารที่โล่งค่ะก็อากาศถ่ายเทได้จะไม่มีการทำสินค้าในห้องแอร์เลยเพราะว่าการผลิตกระจูดแทบทุกขั้นตอนเนี่ยเราต้องการแสงแดดนะคะเพื่อที่จะให้สินค้าเนี่ยแห้งตลาดต่างประเทศเนี่ยก็มีอเมริกาสวีเดนญี่ปุ่นและเกาหลี โครงสร้างของการบริหารจัดการก็คือเปิ้ลเป็นประธานกลุ่มนะคะพอรับงานมีสินค้าประเภทที่เราอยากผลิตอะไรออกแบบตามความต้องการของสมัยนิยมแต่มีอยู่อีกตัวหนึ่งก็คือการผลิตตามออเดอร์ซึ่งเราจะทำตัวนั้นมากกว่าก็คือเราขายงานให้ได้ก่อนภายใต้แบบที่ลูกค้าต้องการภายใต้งบประมาณที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ภายใต้ ระยะเวลาที่ลูกค้าต้องการค่ะพอเราขายสินค้าออเดอร์ได้แล้วรับเงินมัดจำมีกำหนดวันว่าเราจะต้องส่งสินค้าให้ลูกค้ายังไงก็รับงานแล้วก็กลับลงมากระจาย ให้ชาวบ้านทำรายได้ทั้งคนที่เป็นงานสานคนที่เป็นงานทำรายชิ้นบางคนเขามีจักรที่บ้านเขาก็รับงานไปทำที่บ้านเพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยมันจะเวทตั้งแต่เดือนหนึ่งประมาณ 8,000 ถึง 15,000 บาทติดต่อได้ง่ายค่ะเรามีเพจเรามีเว็บไซต์นะคะก็คือ www.krajut.com แล้วก็เพจผลิตภัณฑ์จักสานกระจูดบ้านห้วยลึกอยู่แล้วค่ะ